ให้มันแรงๆหน่อยไม่ได้หรอหรือคิดว่าตัวเองยังนั่งจับปากกาอยู่ฮะ แหมหมั่นไส้จริงๆ ฉีดให้มันหอมๆเดี๋ยวเจ้าของคนใหม่มาเขาจะได้ ไม่ต้องได้กลิ่นเหม็น
โอ๊ยโอ๊ย บีมทำอะไรเนี่ย
อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะ เดี๋ยวจะได้ตกงาน ออกไปได้แล้วไป
เชิญค่ะท่านห้องนี้เลยค่ะ ห้องนี้ละค่ะห้องทำงานของท่าน
คุณแม่
อ๋อครับ ห้องนี้สวยมากเลยนะครับ
ต้องสวยแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะท่าน เพราะจุ๋มซื้อของและตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลยค่ะท่าน
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ เอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าซื้อของแล้วก็ตกแต่งใหม่ทั้งหมดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเอางบที่ไหนล่ะครับ
งบบริษัทค่ะ
ใครเป็นคนอนุมัติ
เออจุ๋มเองค่ะ
อ๋อ คุณจุ๋มเป็นเจ้าของบริษัทเหรอครับ ถึงได้เซ็นอนุมัติได้
เออคือ
ไม่ใช่หรอกค่ะ แต่คุณแม่บีมท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คุณจุ๋มเป็นผู้จัดการบริษัทตั้งแต่สมัยเจ้าของคนเก่าเหรอครับ
อ๋อ คือ
ไม่ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วคุณออมเป็นผู้จัดการค่ะ แต่พอมีการเทคโอเวอร์คุณออมก็โดนปลดไปเป็นแม่บ้านค่ะ
ฮะ มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ค่ะ
ผมขอรายชื่อพนักงานที่ยังทำอยู่ที่นี่ทั้งหมดภายในวันนี้
ค่ะท่าน
ผมจะขอ reset ตำแหน่งพนักงานใหม่ทั้งหมด
ค่ะ ได้ค่ะ
ออม คุณน้ำฝน สบายดีไหมออม สบายดีค่ะบอส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า คิดถึงอ่ะ คิดถึงบอสเหมือนกันค่ะ ออม ทำไมเธอใส่ชุดนี้ล่ะ ตอนที่เขาจ้างออก หนูเซ็นทำงานต่อ แต่แม่ลูกคู่นั้น ให้หนูเซ็นในตำแหน่งแม่บ้านค่ะ แล้วเธอก็ยอม ค่ะ บอส มันไม่มีทางเลือกค่ะ ทางเลือกมันมีเสมอแหละ เชื่อฉัน สักวันหนึ่ง มันจะต้องเป็นวันของเธอ
โอ๊ย คุณบีมทำหนูทำไมคะ
ยังจะถามอีกเหรอ กล้าฉีกหน้าฉันกับท่านเจ้าของใหม่ แหม มันน่าให้ไปเป็นคนล้างส้วมจริงๆเลย
แต่หนูแค่พูดความจริงนะคะคุณจุ๋ม
ความจริงของเธอมันแฝงไปด้วยอะไร อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ ว่าเธอยังอยู่ข้างไอออม
คุณบีมหนูไม่ได้อยู่ข้างใครทั้งนั้นแหละค่ะเพราะพวกเราก็เป็นพนักงานกินเงินเดือนเหมือนกัน
สำนวน เอาไงดีคะคุณแม่
ปล่อยมันไปก่อน และถ้ายังส่ออาการเอ็นเอียงไปทางยายออมแล้วก็ได้เห็นดีกันแน่
ค่ะคุณแม่
รีบเปิดแล้วค่ะขอตัวนะคะ บอส
ฟ้า
บอส
เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีค่ะบอส
ฟ้าทำยังไง
อ๋อลืมเลยสวัสดีค่ะบอส
สวัสดีจ้า
ไปยกมือไหว้มันทำไม
นั่นน่ะสิมันไม่ใช่เจ้านายพวกเธอแล้วนะ
บีม การทักทายคนรู้จัก มันคือมารยาททางสังคมนะ และอีกอย่างหนึ่ง เขาก็เคยเป็นเจ้านายของพวกเรานะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ มันเป็นแค่คนนอก เออ จริงสิ แกหอบหนังหน้าเข้ามาในนี้ ได้แลกบัตรเข้ามาหรือเปล่า
ไม่ได้แลก ทำไมเหรอ
ไม่ได้แลก ยังกล้าเข้ามาในนี้อีกเหรอ
เอ๊ะ หรือว่ามันจะมาสมัครงาน เพราะตำแหน่งแม่บ้านยังว่างอยู่นะลูก
เปล่า ฉันไม่ได้มาสมัครงาน
ไม่ได้มาสมัครงาน อย่าบอกนะว่าจะมาเก็บของ ไม่ทัน เพราะฉันกับคุณแม่ช่วยกันเผาทิ้งไปหมดแล้ว
แล้วงานที่อยู่ในไดของฉันล่ะ
ไม่เหลือแล้ว
เสียแรง ตอนนั้นฉันไม่น่ารับพวกคุณสองคนแม่ลูกเข้ามาทำงานเลย พวกคางคกขึ้นวอ
คุณแม่ มันว่าเราค่ะ
อย่านะคะ
ไปไป
เฮ้ย
มานี่มานี่
บอส
คุณแม่ท่านเจ้าของใหม่
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ท่านคะ ท่านรู้จักกันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิ ก็คุณฝน เขาคือภรรยาของฉัน
ภรรยา
ใช่ ฉันกับคุณเสิร์ชเราแยกกันทำธุรกิจ แต่พอบริษัทฉันเจ๊ง พอคุณเสิร์ชเขารู้ เขาก็ช่วยซื้อบริษัทนี้
บอสคะ บอสเป็นเจ้านายที่ดีของเรามาตลอด รอบนี้ยกโทษให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราขอโทษนะคะบอส
ขอโทษนะคะบอส
คุณออม ค่ะบอส ฉันขอคืนตำแหน่งผู้จัดการให้เธอนะ ขอบคุณค่ะบอส ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณออม
ขอบใจนะฟ้า
ค่ะคุณออม
ฟ้า
ค่ะบอส
ฉันขอรายชื่อพนักงานณปัจจุบันทั้งหมดหน่อยสิ
ได้ค่ะ
รอค่ะคุณแม่
ยกเว้นครอบครัวจิตรชื่นฤทัยไม่ต้องเอามาให้ฉัน
เอ้า ทำไมล่ะคะบอส
เพราะฉันไล่พวกคุณออก
ไม่นะคะบอส บอสล้อเล่นใช่ไหมคะ
นี่มันเป็นความฝันใช่ไหมคะบอส
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นความฝันหรือเปล่า ก็ลองตบหน้าตัวเองดูสิคะ
คุณแม่ตบหนูทำไมคะ
ไม่ใช่ความฝัน เราตกงาน
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อ้าวป้าจุ๋ม
คุณไอซ์คุณเนื้อทองสวัสดีค่ะ
ขยันจริงมาทำงานแต่เช้าเชียว
แหม จะไม่ขยันได้ไงล่ะแก ไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน และถ้าไม่มีเงิน ก็ต้องอดตายนะสิ
จริงแก แก่จนปูนนี้แล้วยังต้องทำงานเป็นแม่บ้าน ต่ำๆแบบนี้อยู่อีก
แกก็พูดไปไอ้
เฮ้อน่าสงสารเนอะ
อ้าว ไอเนื้อทอง
ท่านประธานสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อ้าวป้าจุ๋ม
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ เรื่องงานของลูกป้าที่คุยไว้ออมอนุมัติแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องน่าจะเข้าออฟฟิศช่วงบ่ายๆค่ะ
จริงเหรอคะท่านประธาน ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสลูกสาวป้า
ออมสิคะต้องขอบคุณที่แนะนำคนเก่งๆแบบนี้มาให้ออม ลูกสาวป้านี่โปรไฟล์ดีมากเลยนะคะ สมัครบริษัทใหญ่ๆได้สบายๆเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะยังไงก็ขอบคุณท่านประธานอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเราต่างคนต่างช่วยกันนะคะคุณป้า
ค่ะท่านประธาน
เอ้า มัวยืนทำอะไร ไปทำงานกันได้แล้ว
ค่ะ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 
ไปสิไป สองคนนี้นี่
ตรงนี้ฟ้ากวาดเสร็จแล้วนะคะแม่
ขอบใจจ้ะลูก แม่ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาช่วยก็ได้ เดี๋ยวเสื้อผ้าหนูก็เปื้อนหมด
ก็ฟ้าอยากช่วยแม่นี่คะ
แล้วหนูไม่อายเขาเหรอลูกมีแม่เป็นแม่บ้านแบบนี้
ฟ้าจะอายทำไมล่ะคะ เป็นแม่บ้านไม่ดีตรงไหน ทุกอาชีพก็มีเกียรติทั้งนั้นแหละค่ะ และอีกอย่าง ถ้าโลกนี้ไม่มีแม่บ้าน ออฟฟิศนี้หรือที่ไหนๆ ก็คงจะสกปรกไปหมดแหละค่ะ เห็นไหมคะ อาชีพของแม่สำคัญขนาดไหน
จ้าไม่คนช่างพูด <laughs> ไปหนูไปทำงานได้แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยเก็บอันนี้นะคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อุ๊ยตายตายนั่นยีฟ้าใช่ไหม
เฮ้ย จริงด้วย ไอ้เนื้อทอง ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ
ใช่ เกือบ3 ปีเลยเนาะ
ก็นั่นนะสิ
นี่หนูรู้จักกันเหรอลูก
อ๋อ เพื่อนสมัยเรียนของฟ้าเองนะคะแม่
ฮะ แม่เหรอ
ใช่ นี่แม่ฉันเอง
ว้ายตายแล้วเรียนด้วยกันมาตั้งนานไม่อยากรู้ว่ามีแม่เป็นแม่บ้าน ไม่น่าล่ะตอนนั้นถึงได้แต่งตัวมอซอแบรนด์เนมก็ไม่มีใช้
แล้วนี่เธอเข้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะ คนนอกเขาห้ามเข้านะ
ฉันมาเริ่มงานวันนี้วันแรกน่ะ
เริ่มงานวันแรก ที่นี่เนี่ยนะ
ใช่
ตายเป็นแค่ลูกแม่บ้านกล้ามาทำงานด้วยเหรอเนี่ยเป็นเธอเธอกล้ามีเนื้อทอง
โอ๊ยใครจะไปกล้า ลูกสาวเป็นพนักงานออฟฟิศแต่แม่ตัวเองเป็นแค่แม่บ้าน รู้ถึงไหน อายถึงนั่น
หยุดนะ คุณมาดูถูกป้าป้าไม่ว่าแต่มาดูถูกลูกป้าแบบนี้ป้าว่าไม่สมควรเลยนะ
ตรงไหนที่ไม่สมควร ก็ฉันพูดความจริง
ใช่ เป็นแม่บ้านก็อยู่ส่วนแม่บ้าน ไม่ต้องมาแทรกคนมีการศึกษาเขาจะคุยกัน
ถึงป้าจะเป็นแค่แม่บ้านด้อยการศึกษาแต่ป้าก็ไม่เคยคิดร้ายกับใคร ถ้าการได้เรียนสูงมันไม่ได้ช่วยยกระดับจิตใจให้สูงตามป้ายอมเรียนน้อยซะยังดีกว่า
ยิบป้าเนี่ย
กล้าว่าพวกฉันเหรอ
พวกเธอนี่เหมือนเดิมเลยนะ อวดดี ชอบดูถูกคนอื่น อย่ามัวแต่เสียเวลาหน่อยเลย เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองเถอะ จะได้ทำงานให้ดีขึ้น ไม่ใช่ลุ่มๆดอนๆแบบทุกวันนี้
นี่แกว่าพวกฉันโง่ต้องพัฒนาสมองเหรอ
โอ๊ยยายไอไม่ต้องแปล
ก็แล้วแต่พวกเธอจะตีความก็แล้วกัน ไปเถอะค่ะแม่
จ้าลูก
อ๋อ นอกจากพัฒนาเรื่องงานแล้ว พวกเธออย่าลืมพัฒนาเรื่องจิตใจด้วยนะ
คอยดูนะ ฉันจะทำให้มันกระเด็นออกไปจากที่นี่ให้ได้ เนื้อทอง เนื้อทอง ฉันมีอะไรจะบอก
อะไรไอ้
ก็เรื่อง
เรื่องอะไรล่ะพูดมาสิ
มานี่มานี่
อะไรของแกเนี่ย
ไปเร็ว มาเหอะหน้าตามฉันมา มานี่เลยมา
โอ๊ยมีอะไรแก จะบอกฉันได้หรือยังเนี่ย
นี่แกรู้ข่าวหรือยัง
ข่าวอะไรล่ะรีบๆพูดมาเหอะ
ก็ข่าวประกาศคัดเลือกหัวหน้าแผนกคนใหม่ไง
จริงเหรอ
จริง ฉันเห็นประกาศหน้าห้องท่านประธาน แล้วก็เช็คอีเมลแล้วด้วยนะ
แล้วตำแหน่งนี้ใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกล่ะ
ฉันว่านะ ก็น่าจะเป็นผลงานแล้วก็ความสามารถนั่นแหละ
แบบนี้ฉันก็มีลุ้นนะสิ
มันก็ไม่แน่หรอกนะ ฉันกลัวว่ายายฟ้ามันจะฉกไปนะสิยายนั่นนะยิ่งเก่งตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ แถมคุณออมก็ชมมันไม่ขาดปาก
จริงด้วยแบบนี้เราต้องร่วมมือกันเอาชนะมันนะไอ้
ร่วมมือกัน ทำยังไงล่ะ
ก็อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกมันไง แล้วถ้ายายนั่นสงสัยเรื่องงานเราก็ไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนมันไง
โอเคตามนั้นดิว
เสร็จสักที ไปช่วยงานแม่ต่อดีกว่า อ้าว อยู่นี่เอง เหลือตรงไหนยังไม่ทำไหมคะ เดี๋ยวฟ้าช่วย
ไม่ต้องเลยลูก เดี๋ยวเสื้อผ้าเปื้อนหมด
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฟ้าช่วยจะได้เสร็จไวๆ แม่จะได้พัก
แหมลูกคนนี้จริงๆเลย งั้นช่วยเช็ดอ่างล้างหน้าให้แม่ก็แล้วกัน
ค่ะ ได้เลยค่ะ แม่คะ นี่นาฬิกาของใครอะคะ
หืมไหนลูก
นี่ไงคะแม่
โห คงจะแพงน่าดูเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
แม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
งั้นเดี๋ยวฟ้าเอาไปให้ฝ่ายบุคคลประกาศตามหาเจ้าของดีกว่า
อืม ดีลูก
กระเป๋าตังค์ใครอ่ะ
เงินเป็นปึกเลย ต้องรวยขนาดไหนเนี่ยถึงพกเงินสดได้เยอะขนาดนี้ ของตกใครเจอ ก็เป็นของคนนั้นแล้วกันนะ
ทอง ของจริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยลาบลอยแล้วฉัน
เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าแผนกคนใหม่
ตื่นเต้นน่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
ขอแสดงความยินดีกับ คุณฟ้า ผู้จัดการคนใหม่ค่ะ
จริงเหรอคะ เป็นหนูเหรอคะ
ใช่จ้ะ
แม่
ดีใจด้วยลูก
เป็นไปได้ยังไงอะ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ
ใช่ คุณออมครับอ่านรายชื่อผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะ ตำแหน่งนี้ฉันเป็นคนเลือกเองกับมือ
แล้วท่านประธานใช้เกณฑ์อะไรตัดสินคะ ถ้าเป็นเรื่องประสบการณ์ยังไงเนื้อทองก็มั่นใจว่าเนื้อทองเหนือกว่าฟ้าทุกอย่าง
เรื่องนั้นฉันไม่เถียงหรอกค่ะ แต่สำหรับที่นี่ เกณฑ์ที่สำคัญที่สุด คือเรื่องจิตใจค่ะ
จิตใจ
ท่านประธานหมายความว่ายังไงคะ
นั่นน่ะสิครับ
คุณไอซ์คุณจำทองที่เจอได้ไหมคะ
ทอง
แล้วเธอล่ะเนื้อทอง จำกระเป๋าสตางค์หน้าลิฟต์ได้หรือเปล่า
อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ ของพวกนั้น ฉันเป็นคนเอาไปวางไว้เอง
ทอ ง ของจริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยลาบลอยแล้วฉัน
กระเป๋าตังค์ใครอ่ะ เงินเป็นปึกเลย ของตกใครเจอ ก็เป็นของคนนั้นแล้วกันนะ
นี่นาฬิกาของใครอะคะ
แม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
งั้นเดี๋ยวฟ้าเอาไปให้ฝ่ายบุคคลประกาศตามหาเจ้าของดีกว่า
อืมดีลูก
สวยแล้ว
แล้วก็ขอบคุณคุณฟ้ามากเลยนะคะ ที่เก็บนาฬิกามาคืนให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะท่านประธาน มันไม่ใช่ของหนู หนูก็ต้องเอามาคืนสิคะ
ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะ ว่าทำไมฉันถึงเลือกฟ้า
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ พวกเราขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเอาทองมาคืนครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะรีบเอามาคืนเหมือนกันค่ะ
ถ้าพวกเธอสำนึกผิดจริงๆ ฉันก็จะให้โอกาสพวกเธอกลับตัว
ขอบคุณครับท่านประธาน
แต่ต่อจากนี้ไป คุณฟ้า จะมาเป็นหัวหน้าพวกเธอโดยตรง พวกเธอต้องเชื่อฟังและให้เกียรติเขาด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับท่านประธาน
ฟ้า ฉันขอโทษนะ ที่เคยพูดจาไม่ดีใส่เธอกับแม่อะ
ฉันก็เหมือนกัน ยกโทษให้พวกเรานะฟ้า
อืม ไม่เป็นไร ฉันยกโทษให้
ป้าจุ๋มครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
หนูด้วยค่ะ
ป้าไม่ถือโทษโกรธพวกหนูหรอก เพื่อนฟ้าก็เหมือนลูกหลานป้านั่นแหละ
ขอบคุณนะครับ
อย่ามาจับหนู หนูไม่ชอบให้ใครมาแตะ อย่ามาของแวะ หนูไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง